นั่นเออ อ่าโอ้
อุ้ยหมดหมดไปสามงานเพราะว่าอยู่
สวัสดีครับ นี่ก็มาลงหว่านแหอีกแล้วยูซี่ครับ นี่ก็มาลุ้นเบิ้งนะครับว่าไฟจะได้ ได้ค่าของใหญ่มื้อนี้นี่ก็มาเบิ้งครับมาเล่นน้ำซี่มื้อนี้ก็ม่วนครับ อากาศร้อนๆเดือนห้านี่ก็ มาอาบน้ำซี่ม่วน
เอามาใส่ทีวี
แล้วก็มาใส่หม้องมาหว่านแหเล่นจังซี่แหละครับ มาเบิ่ง กำลังเริ่มหว่านนะครับสองสามเทื่อแล้วท่านได้ทอดปลาใหญ่เลยครับ ทำละไป
บ่ตั้มมัน
โอ้อันนี้ออกแหไม้เลยตัวนี้
โอ้เหลื่อมเหลื่อมเหลื่อม
แกะกองเลยเนี่ยบาลาเนี่ย
เหลื่อมตาเลย
ลืมตา
โอ้ตั้มอยู่
ฮะ
ป้าเนี่ยเด้อ
หายตั้มแห้งวะ
โอ้มันกระซากมืออยู่ทึ่ง
นั่นเลย
โอ้ยแม่สิหมานอยู่บ่
ไอ้
บอกลูกรอดเฮียนี่นี่นี่มันนี่
ฮะ
นี่นะ เริ่มมันอ่ะ
ไปโอ้ยปะกุมอีหลี
นั่น
นั่นอีหลีปะกูมีวะนั่นเทโมนั่น
อ่านั่นอู้ นั่น
ไอ้
ไปพุ่นแล้ว
กวง
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ถึงไรเว้ย
โอ้ยซ้ำนี่พี่น้อง่
นั นอู้ได้หลายตัวนี่
โอ้ หมานอยู่ครับ
นั่น โอ้แหใหม่มันตัวนี่
เขาเขาตากับเหียไม่ดีตัวนึง
กำลังเอามือมือนี่วัน
เอ อ
เริ่มแรกแหกมันเลยนี่
เออ
เออของใหม่คืออยู่
ครับของใหม่ก็คือหมด
เออกันของเก่าบ่ใครคือบ่
โอ้ นี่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 พ่อใหญ่บ้านโน่นน่ะ ไปเมื่อวานเนี่ยนะจะบ่ซื้อแหน้ำเขา
เออลืมซื้อเลย
อืม
จะซื้อแต่มอง ซื้อแต่มองใหญ่นี่ครับ มาเบิ่งว่านี่ นี่จะซื้อจักร้อยก็
ตัวนี้เจ็ดพันครับพันสาม
พันสามบ่
ครับ
จักจักสอบ
สิบสองศอกครับ
สองศอก
สิบสองเต็มเปี้ยเลยครับนี่
นั่น
โอ
ไปเบิ่งทางพุ่นอีกคนละ
้ยเบิ่งครับเขาเขาหมุนแหจนเหลือทอนอยู่ก้อยครับนั่น
นั่น โอ้ทางพุ่นกับว่าแม่นคอยดอกครับ
ก็แต่มันว่าไพ่ดอก
นั่นนั่น นั่นโอ้
คือบ่ลำ
นี่ คนมันกับมัน
มามาเนื้อเลยครับ
เออมันคือเก่าน่ะ เบิ่งแต่เสื้อเหลืองๆอ่ะนี่มื้อนี้บ่แม่นเสื้อแดงตัวนี้ เปลี่ยนเสื้อแล้ว
เดี๋ยวนี้
อาเจ้าของรุ่นฝ่ามือเว้ย
เออ
ของยังไงนะครับ
โอ้มื้อนี้ถึกสองคนแล้วนี่
คนมักของไง
เออ
เอาเบิ่งเลย
ยกเบิ่งอ่ะ
เอา
เออ
โอ้มาแล้วมัน
เออ โอ้ปลางามๆอยู่เนาะ
ปลางามปลางาม
ปลาติดหม้อสี่ศูนย์แล้วพอดีแล้ว
สี่ศูนย์เนี่ยดุนเลย
นี่ครับ
ศูนย์นั่นแหละ
โอ้ยจะของอะไรบ้ามองมันนำว่าลืมไหม
โอ้ย มามาถ่าย โอ้ยย้อนเฝ้านั่นแหละ
ฟ้าวและลืม มองมาขนาด ที่หนึ่งเลยล่ะ
ว่าเบ๊ใส่มองแบบใด
มองอ่อนๆโอ้ มัน
รวมมันแบบใดมันจะหี
นี่ใส่
บ่มัดรวมน้ำเฮา
ปลาหัวแข็ง
หัวแข็งไงเป็นหัวแข็ง
นี่ โอ้ย
ตัวผู้มองเนี่ย
ตายตายตายลายแต่วัน เบิ่งในกระติกในทางน้ำแข็งนี่
มาเนื้อแล้วครับเพื่อน
แต่เป็นบ่ท่านเพียงแน่นี่ได้ ครึ่งนะ
ปลากุมมันนี่ปลากุม
กระกุม
เหมือนปลาหัวแข็งเลยนี่ปลากุม
เบิ่งเก็ดมันนี่
ตะกุนตะกุนปลาทู
ปลาทู โอ้มือนี้มัน ไว้แท้ว่ะ มือว่านเอาปลาตองกายบ้างไหน
อยู่นี่นะครับ
อยู่นี่แหละ
สี่กิโล
สี่กิโลนะ
ตัวเดียว
มือว่านมาได้มา มัวแต่คุ้มเฮ็ด มองไปซื้อมองไม้มาเฮ็ดใส่ขาวมอง
คือมองมาเทือละสามถุง
เออ
ตัวนี้แหละมันดืดดืดดืดพุดออกเลยวันหนึ่งหั่น บ่มีตัวเดียวดอก อืม แต่มันนี่มันจืดจืดเลยแหม เอ้ยพี่น้องเอ้ยดึงสามเทื่อยังมาท่านเวียดนามอยู่
ได้ปลาตอง
มีแต่ปลาตองย่าง เอ๊ะ
ครับ ตัวนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นเก็บบักหอยครับเก็บบักหอยอยู่ซี่เด้อ เก็บบักหอยหยังโน่นนี่ หอยลาย ไปเบิ่งครับไปเบิ่งว่าหอยลายมันเป็นแบบไหน เอออยู่ซี่ อยู่ซี่บ้านเฮานี่แหละ
ตายเห็น
เอ๊ะ เออโอ้ได้หลายตัวนี่ เตรียมคู่เลยเอามาเทเลยวะครับมาหอยลายครับนี่ เอิ้นว่าหอยลายครับนี่ โอ้ ได้ลายตัวนี่ อันนี้ ก็เอิ้นมาหอยหยังเนี่ยตัวนี้ อันนี้ยาวๆนี่ไหม
หอยลายคือตั้งอะจ้ะ
แต่มันบ่ตัวมันบ่ลายเนาะ ตัวนี้ หอยอยู่ซี่ครับนี่ มีทั้งปูทั้งปลาทั้งมาหอย หอยโป๊ะหอยหยังก็
กุ้งโป๊ะกุ้ง
เออ นี่หอยหอยกาบหอยลาย นี่อยู่นี่ก็มีนี่ ไอ้ หอยนั้นบ่เห็นมีหอยหอยกาบ
มันคูนทั้งเขตบ้าน
บ่เคยเห็นเด้แต่ก้นลายเลย
ก็คือหอยลายไงเนาะ
มันอยู่เป็นบางหม่องตัว
เขตอยู่พูนอยู่ ทางบ้านคุ้ยหลายแห่ง บ้านคุ้ยดิอู้มีแต่มันใหญ่
อยู่ใต้เขื่อนเด้อมีหลาย แต่มันอยู่ในเลาะหินมันเด้อในหิน
อืมนั่งหินนั่งเสือกนั่ง
เออน้ำเหือบ
เออคุณแบบเขตทั้งไตมันต้องใช้ขึ้นมาบ่ได้หรอ
น้ำยังหินพุ่น
หมดอันมอแม่งหรอกมอ
นั่นโอ้บอนใหญ่พุ่นเห็นบ่น ตัวใหญ่ ครับนี่ก็เพิ่นก็ไล่ป้าครับ ใส่ไม้โม่งแล้วก็ไล่
อะไรป้าครับ
ว่าแต่เทิงเอียนว่ะ <laughs> ตั้งชักชักนั่น ครับ ให้มีโซนำบ่นี่
นี่ครับ
มี เขย่าเบิ่งเขย่าดังบ่
ดังแล้ว
อืม ตั้งชักชัก เมื่อนั้น
สอง
ถือตัวนั่นอู้ มันขึ้นเทิงแล้วนั่น นั่น
โลด
เออนั่นเมื่อวัน
เออมันไหลกินป้าหน่อยเอ๊ะเพราะแต่มันบ่วน
นี่ว่าวานน้ำปลาโดมีติดเลย
อืม เออ
เออ
เริ่มมันแล้วตัว ปฏิวานเอาปลาโดได้ปลาน้อยเออยัง เออ
มีหน้าบอล
อือปลาดู
ปลาโดคำว่าปลาโดนี่บ่แม่นตัวน้อยเลย
นั่น
โอ้ยมันบ่หนาวกุหลาบบ่เห็นมันหนาว
เออมันบ่ตายดอกให้แต่มีมีน้ำอย่าให้มันแห้ง
น้ำมัน
เบิ่งมันขึ้น
มีตลอดน้ำ ตายแท้นี่
อืม กำลังได้ต้มนี่แหละครับ ผม ตายิ้มเปื่อยๆแล้วเอออยากอยากนะ
อืมอย่างแซ่บ
จ้านะ
อืม
มันแล้ว
เมื่อวานเอาปลาตองไปให้กินหมดเป็นหรอวะ ได้ปลาตองกับป้าอะไร
เมื่อวานมานำบ่
อ่าวัน ก็คือดื้อแท้ผู้หลาน ป้ายังอยู่โอ้ยป้าป้ากุมอยู่นั่นแหละ นั่นคือตรงนั้น
นี่เลย
คือแค่บุราแต่เบิ่งเลย
วนวันนี่ผมนึง
อีทั้งผักทั้งหลังทั้งมาแต่ผีน้อยๆห่างกันกับหมองนั้นอยู่ ถือว่า ฮะ ผู้ละ ถือว่า ไม่
ครับนี่ก็มาลุ้นเบิ่งทั้งพีกำลังมุดตอมตีนแหอยู่
นั่งจอบนะเว้ย เดี๋ยวได้เอ้ย
เออราชป้าโค้งน้องกูนี่เนาะ
อืม
โดนไหนโดนไซเลยว่านี่ อู้อู้ป้าใหญ่
เออพุ่น
ต้องใกล้
ต้องกาย อ่าโอ้ ไปน้อยบ่น่ะ เออ มีแต่ปลาหัวแข็งเลย
ก็คือล่ามปลาไม่แข็ง
ได้ปลาเสียมนั่นตัว
ใจ
โอ้ย
ไม่มีปลาเสือไม่มี
โอ้ยอยู่ใน ทางนะ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
ปลางามๆเนี่ย
ปลากลุ่มกับปลาหูแข็งคนละอย่างเนาะ
เออคนละอย่างเบิ่งเก็ตนั่น
อืมบางเกตมัน ความแตกต่าง
โอ้ได้หอปลาโดตัว ปลาชะโด
ช่องหิน ขางเนาะคำแม่มันบ่ขางคำแม่มันโคกมันก็สิบ่หน่อยแล้วคือ
ได้เป็นได้ยังที่บ่ได้โลน ปลาใหญ่ๆงามๆตัวนี้
อืม
อืม เล่น อ่ามันละ
อ่ะมันแอมแฮะแกะ
มันมันมัน โอ้อันนี้แห่ห่างบ่คือเลย
เต็มตึงตามตึงตามแค่ไหน
ครับเพิ่นนี่ก็ให้เบิ่งเพิ่นไล่ป้าครับไล่ปลาอยู่ซี่ครับ ปลาอยู่ซี่ใส่หม้องครับใส่หม้องแล้วก็ ไล่ปลาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ